ที่ห้องประชุมสาเกตชั้น 10 ศูนย์มะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดคณะแพทย์บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขโรงพยาบาลร้อยเอ็ดร่วมในพิธีรับเครื่องมือแพทย์พระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้โรงพยาบาลโดยเป็นเครื่องช่วยหายใจเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์อันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในการนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประสบกนิกรในช่วงที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 และขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถวายพระพรชัยมงคลให้ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน